วันนี้นะคะพามากินมะม่วงกะปิหวานน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ดองนะคะ ผลไม้ดองน้ำปลาหวานกะปิหวานค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นร้านเด็ดร้านดังที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะ ชื่อร้านเจ๊สาวค่ะ ที่นี่นะคะน้ำปลาหวานของเขานะคะ เครื่องจะแน่นมากๆ มีผลไม้ให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเป็นแบบน้ำปลาหวานกะปิหวาน แล้วก็มีเป็นแบบปลาร้าทรงเครื่องค่ะ ที่นี่นะคะน้ำจิ้มของเขานะคะ เครื่องจะแน่นมากๆ และมีผลไม้ให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ ใครมาตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะพลาดไม่ได้นะคะ ร้านเจ๊สาวอร่อยมากๆค่ะ มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ค่ะ กะปิน้ำปลาหวานสองอย่างรวมกันค่ะ เออฝาไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอา หนูจะทำ ค่ะ